สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ 29 สิงหาคม 2568 นะฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับไม่เอาไม่เอา แมวขึ้นมากวน ขอขายของก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ ตามนี้นะครับ ตู้เก็บของนะครับ ตู้เตียงบานเปิดนะครับแบบยาวนะ นั่งได้นะครับจับเก็บของอเนกประสงค์ไว้ข้างในนะครับประมาณนี้สวยดีนะ ครับใครมีพื้นที่ก็เอามาวางตรงนี้ได้เลยวางข้างบนก็วางโทรศัพท์วางอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ชอบก็นำไปใช้นะครับ กว้างนะครับวางอุปกรณ์ได้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดนะครับ เอาไว้เก็บของที่เรื่องได้นะครับนี่นะ บ้านใครรกก็เอามีอันนี้สักอันหนึ่งก็เก็บใส่ไว้ใส่ไว้เวลาแขกจะมา เวลาจะมีผู้มาเยี่ยมเยียนบ้านก็ เอาเก็บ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 ไว้ก่อน ซุกใต้พรมก่อนนะครับประมาณนี้เอาขึ้นมาทำไมอีกล่ะเฮ้ยพ่อ นี่นี่นี่เฮ้ย โอ้แมวตัวนี้ มานี่มานอนใกล้ๆพ่อเนี่ยมาเร็ว ครับ ครับ เราต้องมาประกอบเองนะ ประกอบตามรูปที่เขาประกอบให้นะครับนะครับจัดส่งสวยงามนะ ครับตามนี้เลยนะครับ ใครอยากได้ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับตามลิงก์นี้นะครับเท่าไหร่เดี๋ยวดูราคา342 บาทนะครับมันมีหลายแบบนะดูเลือกเอานะ แบบนี้342 บาท ประมาณนี้นะครับ เก็บเงินปลายทางครับ สะดวกสบายนะครับ ครับโอเคครับตามนี้นะครับเราก็มาดู เลขเราคราวนี้ครับมีอะไรบ้าง ฮานอยพิเศษครับออกเวลา 5 โมงเย็นนะ 5 โมงเย็นนะครับ จดเอาเลย6 กับ 7นะครับ 1 2 3 4 5นะครับ จดไปก่อนนะครับ ครับโอเคนะครับตามนี้นะ ขอบพระคุณมากๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแข็งแรงแข็งแรงครับ ตอนนี้ก็สวัสดีครับ